มีใครเกิดทันนีเวียบ้างไหมคะ niveacream นะคะ อันนี้ก็เป็นโลชั่น เป็นครีมบำรุงผิวนะคะที่คุณสามีชอบชื่นชอบ เพราะว่ามันเป็นครีมบำรุงผิวแบบที่อยู่มายาวนาน วันนี้ลองเล่าความรู้สึกนะคะ เมื่อครั้งอดีต วันๆยังหวานอยู่ คือเวลาพี่ตี๋ไปซื้อพวกครีมบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่โลชั่นต่างๆนะคะ คุณสามีก็บอกว่าเขามีแค่นีเวียตลับเดียว เขาทาได้หมดเลยทั้งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาหน้าทามือทาข้อศอก ผิวที่แบบแห้งกร้านนะคะ ส้นเท้าแตก เขาบอกว่าตลับเดียว เอาอยู่ พี่ตี๋ก็รู้สึกว่า มันก็จริงนะคะ แถมไม่พอราคาก็ประหยัดด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็ย้อน นึกถึงความรู้สึกวันวานนะคะ คือ พี่ตี๋ก็เข้าเลข5แล้วนะคะ โลชั่นหรือครีมบำรุงแรกๆที่พี่ตี๋รู้จักก็คือนีเวียนะคะ นีเวียตัวนี้นะคะ เวลาเราเปิดมานะคะ ปริ้ง มันก็จะมีฟอยล์ แบบนี้ มันเป็นความคลาสสิกนะคะ คลาสสิก ความจริงเรามีแค่ผลิตภัณฑ์ในใจเรานะคะ หนึ่งตัวมันก็ทำให้เรารู้สึก มีความสุขแล้วนะคะ เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมๆกันนะคะ พอเปิดกระปุกนะคะ นีเวียมาเนี่ย เรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ อันนี้แอบแย่งคุณสามี ใช้นะคะ เพราะว่า พี่ตี๋เป็นคนไม่ค่อยชอบเนื้อครีมเพราะว่า มันรู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่ ในความเหนียวเหนอะหนะเนี่ย มันก็จะมีเสน่ห์ ของมันอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ให้ดูเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ อันแรก มันจะมีกลิ่น ที่บ่งบอกถึงความเป็นนีเวียนะคะ เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมเป็นครีม แล้วพอเราเอามาทา เราจะรู้สึกว่ามันเหนอะหนะนะคะทาที่มือนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันเหนอะหนะ แต่ ถ้าวันไหนที่เราเร่งรีบพี่ตี๋ว่ามันคงไม่ทันใจอะนะคะคือ คนสมัยนี้ ต้องการความ เร่งรีบนะคะรีบเร่ง ต้องการความเร็วแต่ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นความแห้งกร้านต่างๆนีเวียช่วยได้ตี๋ชอบเอามาทาตรงเล็บนะคะสังเกตว่าครั้งก่อนอะตอนที่พี่ตี๋รีวิวอะล็อกซิตานนะคะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ เล็บมือพี่ตี๋จะแห้งนะคะมันจะมีขอบขาวๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดู มันจะมีแบบเนี้ยนะคะ มันจะมีความแห้งกร้านทีนี้พอพี่ตี๋ลองใช้นีเวียครีมตัวเนี้ยนะคะมาทาลองใช้สักประมาณ1อาทิตย์อะรู้สึกว่าจมูกเล็บนะคะจมูกเล็บของเรามันจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนสังเกตไหมคะเวลาเราจมูกเล็บเราแห้งอะเราชอบแบบกัดเล็บอะพอพี่ตี๋เอามาทาที่มือนะคะมีความรู้สึกว่ามันช่วยได้ดีถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะ ทราบข้อมูลเกี่ยวกับนีเวีย แล้วก็เข้าไปใน Google นะคะหรือเข้าไปใน YouTube แล้วก็ search คำว่า NIVEA มีคนรีวิวเยอะมากนะคะพี่ตี๋ก็จะไม่พูดสรรพคุณอะไรมากมายนะคะขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ NIVEA ครีมดีกว่านะคะเอามาทาอีกนะคะคือกระปุกเนี่ยพี่ตี๋คิดว่าใช้ได้นานเป็นปีเลยทีเดียว เวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะเดี๋ยวช่วงที่พี่ตี๋ทามือไปเนี่ยนะคะก็จะพูดไปด้วยเนี่ยพี่ตี๋ก็จะเอา ครีมแบบนี้นะคะแล้วก็ทา บริเวณที่เรารู้สึกว่าแห้งกร้าน ไม่ว่าจะเป็น ข้อศอกนะคะส้นเท้าที่เราแตกหรือบริเวณผิวที่เรารู้สึกว่าแห้งกร้านนะคะเราก็ทาไปแน่นอนว่ามันเหนียวเหนอะหนะแต่ผลที่ได้มันเป็นการตัดปัญหาไม่มีแบบปัญหาคาราคาซังอะแบบเอ๊ะใช้ตัวไหนดีอะนีเวียไม่ได้จ้างเนาะแต่ก็มาแบบรีวิวอะก็มันดีอะถูกด้วย ที่สำคัญนะคะหาง่ายหาซื้อง่ายไม่ว่าเราจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนก็จะเจอนีเวียนะคะที่พี่ตี๋ซื้อมาเนี่ยตลับเนี่ยนะคะปริมาณ มันก็มีหลายขนาดนะคะให้เลือกที่พี่ตี๋ไปเจอในซุปเปอร์มาร์เก็ตหยิบมานะคะ150 กรัมอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะคะ150 กรัมราคาอุ๊ยราคาแบบ เป็นมิตรนะคะถูกใจอ่ะ 1.71 ยูโร นะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ65 บาทนะคะคือพี่ตี๋เอา38 คูณนะคะประมาณ65 บาทอะถูกนะคะคือมันเป็นแบรนด์ original <laughs> คือมันเป็นสูตรดั้งเดิมอะสูตรคลาสสิกอะนะคะ ตลับสีน้ำเงินแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ NIVEA ครีม ถูก ประหยัดเงินหาซื้อง่ายแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาผิวได้ดีนะคะบางคนก็เอามาทาหน้าแต่ ถ้าเป็นคนผิวมันน่ะพี่ตี๋คิดว่าไม่ชอบหรอกเพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะคะมัน หน้าเราก็มันน่ะเนาะแล้วก็ อันนี้ก็เหนียวเหนอะหนะมันจะรู้สึกแบบหนักหน้ามันไม่มีความสบายผิวนะคะ อย่างพี่ตี๋ก็เอามาทาคอนะคะทาคอเพราะว่าคอเหี่ยว <laughs> คอเหี่ยวย่นนะคะก็มาทาคอโดยส่วนตัวพี่ตี๋เป็นคนผิวมันนะคะอย่างที่บอกก็คือมาทามือทาเล็บนะคะทามือทาเล็บมันก็จะรู้สึกว่าผิวเรา มันมีความชุ่มชื้นขึ้นจมูกเล็บเรามีความชุ่มชื้นนะคะไม่มีความแห้งกร้านสังเกตนะคะว่าเวลาคนอายุมากขึ้นน่ะมือจะเหี่ยวนะคะมือจะเหี่ยว แต่ละอายุมากขึ้นนะคะ มือจะเหี่ยวดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราใช้โลชั่นทั่วไปอ่ะคือเมื่อก่อนพี่ตี๋จะเลือกโลชั่นที่แบบมีความซึมเร็วไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่พอเราอายุมากขึ้นก็ต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวนะคะเนี่ยพี่ตี๋ว่าเนี่ยนีเวียเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีนะคะตัวนี้นะคะ ใครจะลองนำไป ใช้ดูก็ได้นะคะพี่ตี๋คิดว่าที่เมืองไทยก็มีนะคะมากมายหาซื้อง่ายนะคะบางคนทาหน้าก็ต้องเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะผิวแห้งมากทา ริมฝีปาก ก็ได้นะคะ สวยใสนะคะ <laughs> ทาริมฝีปากทามือทาข้อศอกนะคะ ทาข้อศอกที่แห้งกร้าน ทา ได้หลายจุดนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่พี่ตี๋ได้ ลองใช้ดู อย่างที่บอกก็คือว่าอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่คุณสามีประทับใจมากนะคะคือเขาเป็นแบบมีความเป็นผู้ชายตลับเดียวจบนะคะทาหน้าทาตัวทาแขนทาขาไม่ต้องมีแบบ1 2 3ให้เสียเวลานะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์สำหรับคุณที่ชอบไม่ต้องมีหลายชิ้นนะคะ มีชิ้นเดียวพอ ประหยัดเงินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวมันเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ มีทาอะไรอีกนะคะก็ท่านใดที่มีประสบการณ์นะคะในการใช้นีเวีย ตัวนี้นะคะก็ลองเขียนคอมเมนต์ บอกเล่าสู่กันฟังเอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ พอละอยากพูดอะอยากพูดอยากเมาท์มอยเฉยๆนะคะ สาระอะไรอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นการจุดประกายนะคะ ให้กับคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปของมาดามติวิซ่าเนี่ย เอ๊ะ หรือมันจะดีนะคะ ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่นะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะมาดามติวิซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับมาดามติวิซ่าด้วยนะคะ มาดามติวิซ่าก็จะเป็นช่องที่แบบ ไปเรื่อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine. Bye.